ตายจั่งใด
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ซานเล้าบันเทิงศิลป์ FC พาเพลิน official นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ พักแรมหนึ่งวันนะครับอ่ะก็นางเอกอ้อมใจคงคอยเซ็กนะครับ
ไอ้บอลเราเอานี่ลง ไอ้บอล
อุ๊ยอ้อมใจคงค่อยแซ่บ
แล้วก็พระเอกเมฆปีเหงานะคร
บัอมันมีอันไทย
บ
มาซื้ออันนี้
แล้วก็พระเอกจูดี้นะครับ
พระเอกคือสิชื่อจูดี้
ส่งให้นำแหน่
หมอแคนบอลครับพ่อโซเฟอร์รถตู้นะครับซิว่าพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ
เอา เป็นอัน
วันพักแรมของทีมงานทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวพาไปหา อันนี้ด้วยพี่น้อง อุ้ยสองอันนั้นทีมงานแดนเซอร์นะครับทุกคนแดนเซอร์เซตเอนะครับอู้ใครเนี่ย แม่เลิศเหรอจ๊ะเอ๋สวัสดีแม่เลิศนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่เลิศทำอะไรครับ
แม่เลิศกำลังสิใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ลำเรื่องใหม่ค่ะ
แกลำเรื่องไม่บ่ แล้วแม่ได้เป็นอะไรครับ spoil หน่อย
อ่าแม่ได้เป็นแม่เป็นแม่พระเอก
แม่พระเอก
แม่พระเอก
แม่พี่บูด
เออแม่เป็นผู้โศกเป็นโศกพี่น้องเอ้ย
โซเป็นโศ ขนาดเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิงเพิ่นยังไห้เด้พี่น้อง
เออขนาดเบิ่งเบิ่งซื่อๆยังหายไหม
เบิงซื่อๆยังไห้
ขนาดบ้านสัวลำเฮ็ดจั่งใดเอาสิลำได้บ่
เอ้อ สิทำได้มื้อนี้
บ่สะอื้นทื่นท่วงคักปานหยังติ
มื้อนี้มาพักแรมนะครับพี่น้องพักแรมอยู่ที่
จ้ะมื้อนี้พักแรมพี่น้องพักแรมจ้ะ
บึงกาฬนะครับเนี่ย
พักแรมอยู่บ้านเจ้าภาพ
อยู่บ้านเจ้าภาพ
จ้ะก็เลยใช้เวลานี่ล่ะมาเบิ่งอ่า
ท่องก่อนล่ำไปพร้อม
จ้ะ
เพราะว่าเราจะเข้าซ้อมสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แม่นสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบแปดพี่น้องนะจะได้ฟังลำเรื่องใหม่นะครับเพราะว่าเรามี
จ้ะ
stream ไลฟ์สด
แม่นค่ะ
วันที่สิบแปดนะครับ ฝาก
แต่ว่าสิพยายามอยู่นี่ล่ะ
พี่น้อง ฝากซื้อบัตรในเด้อครับพี่น้อง
จ้ะสิพยายามให้มันทัน
ปีนี้ก็แบ่งกันล่ำหลายคน
จ้ะ
จะ
มื้อนี้มาพักอยู่บ้านเจ้าภาพ
สิบ่หนัก อันนี้ก็หมอลำนนท์นะครับปีนี้ไปเป็นพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่เป็นพ่อแล้ว
ปีนี้ไปปีนี้ไปเป็นพ่อแล้วเรียบร้อย
อ่าเป็นเป็นเป็นพ่อเศรษฐี
เรื่องนี้เป็น
เขาว่าคนมีความสามารถให้เป็นเบิดซุอย่าง
เออ
เรื่องนี้เป็นเศรษฐีคือเก่าครับ
เป็นเป็นเศรษฐีวัตถุ
คนดวง
เป็นเศรษฐีคือเก่าแต่หากเป็นพ่อ
แกเจีย
คนดวงเป็นเศรษฐี
เออ
ดวงสิเป็นเศรษฐี
ก็แนวจั่งซี้ล่ะ
บ่ไว้ถึงบทจนบ่เทื่อติเป็นแต่เศรษฐี
เออ
เป็นแต่เศรษฐีบ่มีจน
เรื่องแรกป่วย เรื่องนี้เป็นหยัง
เรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้บ่ได้เป็นหยังครับ บ่ป่วยบ่หยัง
สำบายดี
แม่น
เออ
เป็นคนรวยคือเก่า
เป็นพ่อตกโกงบ่
แต่ว่าก็เป็นคนรวยคือเก่า
แม่น แต่ว่าออกโกง
เอาเป็นพ่อข่อยตอนนี้
แม่น แต่ว่าออกโกงอยู่เนาะแม่เนาะ ฟังเบิ่ง อั่น ผญาเนาะ
โกงอยู่ลูกก็โกง
แม่น พ่อพ่อก็โกงลูกก็โกง
แต่ว่าลูกตายชาโคก
แต่ว่าลูกสาวบ่โกง
อืมโกงแต่ลูกชาย
ลูกสาวบ่โกง
แม่น คือ คือตามใจลูกชาย เพราะว่าลูกชายเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ได้ใจพ่อนั่นนะ
ในใจพ่อ
แม่น ว่างหั้นก็ให้แม่เลิศ อั่น ปรับกลอนลำให้หน่อยหนึ่ง
อืมปรับกันล่ำให้หน่อยหนึง
แม่นครับ ตอนนี้กำลังฝันใส่กลอนลำอยู่
ฝันใจก่อน <laughs> สิบแปดพี่น้องสิได้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ
จ้ะ
มื้ออื่น
คิดว่า
รอติดตาม
มื้ออื่นนี่
หืม
ค่ะ
มื้ออื่นสิให้อ้ายบูธ
ให้มื้ออื่นให้
อั่น ร้องไกด์ให้นะครับ
ลองไก่ให้ อันนี้ก็จะให้เพิ่นอัดไก่ให้คือกัน
จ้ะ
แล้วครับไปเบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้นะครับแดนเซอร์เซต A เด้อครับ พี่น้องเซต B เพิ่นพักอยู่อั่นบ้านพักเสียงอีสานนะครับ อันนี้น้องเลียวนะครับ น้องเลียวน้องทิวนะ
ดาวเซตเอค่ะ
ดาวเซต A นะครับ
ดาวซินโดรม
อันนี้น้องน้องอันซันนี่
อันนี้น้องไอซ์ค่ะ
น้องฮะ
น้องไอซ์
น้องไอซ์ไอซ์ที่ไอซ์ที่แปลว่า
น้ำแข็ง
น้ำแข็งอ๋อน้องน้ำแข็งนะครับ
ไอซ์ ไอซ์หญิงไอซ์ชาย
เอาไอหญิงไออันนี้ อันนี้ไอชายเหรอ
ใช่
โอ้
ไอใช่ไอเหี้ย
น้องปัดนะครับน้องแมนนะครับ
อันนี้น้องแมนค่ะ แต่ว่า ไม่เข้ากล้องว่าเขานอนเขาป่วย น้องสวย
ก็สวย
น้องแหล่ของแม่ค่ะ
โอ้น้องๆเข้ากล้องนิดนึงนะครับ บ๊ายบายแล้ว
น้องเขาไม่สบาย
ไม่สบาย อะไรนะครับ
ดูเท่าไหร่
ฮะ
คนดูเยอะไหม
แม่อัดคลิปลง YouTube
สวัสดีค่ะ
น้องเขาไม่สบายเขาสั่นกล้องค่ะ
สั่นกล้อง
สภาพส้มมากเลย
ฝากติด
เดี๋ยวให้น้องเขาอาบน้ำก่อนนะคะค่อยมาถ่ายใหม่
เออ ท้ายๆไปนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสองนางเอกสาวสวยนะครับนางเอก
อุ้ยอย่ามาสวยหรอกค่ะ
นางเอกแป้งกุสุมานะครับ แล้วก็นางเอกจ๋อมแจ๋มนุจรินนะครับ อันนี้นะสาวผมนะครับพี่น้องนะสาวลุงไทยนะสาว
อาสาว
พูดดิ้นแล้วพี่น้องดิ้นแล้วดิ้นแล้วโอ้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 ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เขิน เขิน
นี่ดิ้นคักดิ้นเนี่ย
อันนี้น่าเขิน
ตาเขิน
เออเลิฟเลิฟ
love love นะครับ
จับมือหน่อยพ่อลุง เป็นสัญญาณบอก
จับมือ
เป็น อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นเขาเอิ้นว่าหยังสักขีพยานหน่อย
สักขีพยาน ตอนเย็นจะไลฟ์สดไหม ตอนเย็นจะไลฟ์สดไหม
ไม่ ไม่รู้แล้วแต่ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมต้องการก็จะไลฟ์
แล้วแต่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมน่าจะอยากดูนะครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเด้อครับ พี่น้องนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ คือตอนนี้มีแต่เซต A กับศิลปินนะครับ เซตเซตเซต B เพิ่นอยู่อั่นบ้านพักเสียงอีสานนี่พี่น้อง ตอนนี้มีประมาณแค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ มีใครอยากดูบรรยากาศพักแรมไหมเอ่ยนะครับ พี่น้อง ทิวทิวทิวจอยเด้อ พาพี่น้องออกไปเบิ่งข้างนอกนะครับ คนก็พลุกพล่านอยู่เดะครับพี่น้อง หลาย นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศของทีมงานก็สิประมาณนี้ล่ะครับก็จอดรถพักแรมนะครับผม อยู่ง่ายกินง่ายเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ไปกินข้าวบ้านเจ้าภาพนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe ช่องยูทูบพาเพลิน Official นะครับ มีหยังที่ให้พี่น้อง เบิ่งอีกหลายเลยนะครับ อันนี้ก็พระเอกเสียงโหวกเหวกเมฆชัยวัฒน์นะครับ อาจจะอ้วนตึ้งมาเยอะแยะไม่ใช่นิดหนึ่งนะครับก็ก็ให้กำลังใจน้องเด้อพี่น้องเอ๊ยน้องก็คิดว่าเจ้าของหุ่นดีมาโดยตลอด มีแต่ว่าลดแล้วลดแล้วก็บ่ลดจักเทื่อเดะพี่น้อง
พี่หนูไม่ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้
บ่ได้เบียร์ไปนอนบ้านอีมิกกี้บ่
สี่สิบเจ็ด
มันบอก
จาก
จาก
จากสี่สองไง
ฮะ จากสี่สิบสอง
จากสี่
อืม
เป็นสี่สิบเจ็ด
น้ำหนักขึ้นไง
ไม่วันนั้นหนูพูดกับพี่สายว่า
เนี่ยพ่อ
พี่สายหนูหนักสี่สิบหกแล้วเมื่อเช้าหนูชั่งดู
สิบเอ็ดเป็นหยัง
สี่สิบเจ็ดจุดสี่
วันที่สิบเอ็ดเป็นอิหยัง
ไม่น้ำหนักกูบ่ได้ขึ้นไง
ตอนนั้นขี่ออกห้องเด้
มีงานบ่มีติ
ไปขี่มาก่อนแล้วค่อยไปจัง
สิบเอ็ดเดือนหน้าบ่พ่อ
ขนาดขี่แล้ว
คือแล้ว
เสื้อไหมชุดสีขาว
อาครับพี่น้องเรา
หลังจากนี้
ขยาย
ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแค่นี้นะ
ก็ตาม ลงตัวแล้วบ่แม่นบ่
ขยายชุดสีขาวไอ้เมฆ
ครับค่อยเจอกัน อ่า คลิปต่อไปเด้อฝากพี่น้องติดตาม
อ๋อสิบเอ็ดสิบเอ็ดบ่มีเด้อล่ะ
ฝากกด Subscribe
สิบเอ็ดว่ามีงาน
<laughs> Subscribe ก่อนนะ ฝากกด Subscribe นะครับผม
ฮะ
ช่องยูทูบพาเพลิน Official นะครับ
อหย่างก็จะพ่อ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนนะคร
เขาโอนเงินมาให้แล้ว
สรุปมีบ่
ับ บ๊ายบาย
ถามหัวหน้าอีกนะ.